สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ ดิฉันว่าถ้าจำเลย ไม่ใช่จำเลยสิถ้าฆาตกรกับเมียฆาตกรยังไม่หยุดปากยังเบี่ยงวีนขนาดนี้แล้วก็จะพินาศไวขึ้นนะคะปากเจ๋งขนาดนี้อีเถิกเนี่ยจะโดนหนักขึ้นค่ะ
ไม่หมดนะ
ยังไม่หมดฮะ
ยังมีความดราม่าอยู่อีกค่ะใน YouTube นั่นเองค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าป้าแตนเนี่ยก็เดือดล่ะแล้วก็มีการไลฟ์เรื่องอะไรฟาดทนายคนดังค่ะนี่เลย
ครับ เดี๋ยว ฟาดใครทนายคนไหน
เพราะว่า คือทนายคนนี้เนี่ยเขาออกมาให้ความเห็นคดีลุงพลคุณสืบสกุลพูดแบบนี้เพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าตอนนี้หลายคนหลายทนายเหลือเกินที่ออกมาพูด
ทนายตั้มก็ออกมาให้ความเห็นทนายเดชาก็ออกมาให้ความเห็นเอ๊ะป้าแตนฟาดใครฮะ
ทนายเดชา ใช่ นี่เดี๋ยวให้ดูค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ป้าแตนฟาดคือฟาดทนายเดชาจริงๆก็เพิ่งมานั่งอยู่ในรายการเราเมื่อวันก่อนนะคะ
ครับ
ซึ่งป้าแตนเนี่ยไลฟ์ในช่อง YouTube ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เมื่อคืน แล้วตั้งหัวข้อไลฟ์เอาไว้บอกว่าอย่าเชื่อทนาย ป้าแตนบอกแบบนี้ ฟังทนายจุกรูออกมาพูดเรื่องคดีลุงพล แล้วก็บอกว่าอย่าเชื่อทนายนะ เพราะว่าทนายเนี่ยไม่ได้ติดคุกด้วย และทนายคนดังก็ยังออกมาพูด เชิงแบบเหมือนกับกระแนะกระแหนเหยียบย่ำคนล้ม หลังจากที่รู้ว่าลุงพลอ่ะถูกศาลชั้นต้นจำคุก 20 ปีป้าแตนก็เลยอยากจะถามกลับไงบอกว่าอ้าวเป็นทนายอ่ะไม่รู้ได้ยังไงว่าศาลมี3ศาลยังต้องต่อสู้อีก
นี้ยังไม่นอนนะ 3 ทุ่ม พรุ่งนี้ไปประชุม
อันนี้เพิ่งศาลชั้นต้นยังเหลืออุทธรณ์ยังเหลือฎีกาอีกยังไม่มีใครรู้หรอกว่าสุดท้ายอ่ะใครจะแพ้ใครจะชนะเป็นทนายอยากให้มีใจเป็นธรรมลองฟังดูเองไหมคะที่ป้าแตนไลฟ์เมื่อ
ทองนะ มต้นกับมปลาย แยกล่าง พิมพ์ไม่ทันเพราะว่า เคยบอกเจ้าแล้วกับ
ครับ
คืนนะคะ
คุณเจี๊ยบสวัสดีค่ะ ศาลชั้นต้นเขาตัดสินแบบเนี้ย ก็ต้องมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาซึ่งคนเป็นคนที่เรียนกฎหมายเนี่ยเขาน่าจะรู้แล้วก็มองอะไรที่มันกลางๆซะมากกว่ามันจะได้ไม่เสียผู้ใหญ่เห็นแล้วก็บอกว่าเออใช่น่าจะกดลงชักโครกซะปากอะนะ คือจริงๆคุณมีความรู้คุณต้องบอกว่าเฮ้ย อันนี้เพิ่งขั้นแรกเองเขาเพิ่งเริ่มเองเขาเพิ่งเริ่มสู้เองใช่ไหมล่ะคนเรามีโอกาสนะบางคนที่ป้าเห็นเนี่ยนะศาลชั้นต้นอาจจะแพ้ อุทธรณ์อาจจะชนะฎีกาอาจจะแพ้อะไรประมาณนี้บางคนชั้นต้นชนะไปแพ้อุทธรณ์ไป อดีกาอะไรพวกนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้หมดมันมีโอกาสที่จะพลิกได้หมดทำไมถึงคุณถึงต้องมาดูถูกเหยียบย่ำเราขนาดนี้ด้วยไม่ได้พูดถึงใครนะแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใครอยากรับก็รับไป
แน่
ค่ะ อีเถิกก็ปากเก่งมากนะคะก่อนหน้านั้นยังนิยมชมชื่นตอนที่ ทนายเดชาเนี่ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าคดีมันก็จะมีอยู่อย่างนี้ถ้าหลักฐานไปไม่ถึงก็ยกฟ้อง ตอนนั้นก็ยังชื่นชมว่าอาจารย์เดชายังบอกยกฟ้องอย่างงู้นอย่างนี้พอมาตอนนี้แล้วจะกดเดชาลงชักโครกไปซะแล้วค่ะพอเขามาพูดตรงๆเขาวิพากษ์วิจารณ์ตรงๆว่า สิ่งที่ทนายเดชาพูดเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะทนายทุกคนก็มองอย่างนี้ว่า อย่าคิดว่ามีคำสั่งมีความเห็นแย้งของ อธิบดีภาคแล้วอะไรอย่างนี้อุทธรณ์เนี่ยคุณจะชนะแน่อย่าคิดอย่างนั้นมันเป็นไปได้ทั้งสองประการเตรียมใจเผื่อไว้บ้างถ้าทนายของพวกคุณยังใช้มุกเดิมๆมุกแมงสาบมุกเก่าๆรับรองว่ามันจะไปไม่รอดอุทธรณ์ก็จะสู้อัยการเขาอุทธรณ์ไม่ได้แล้วอย่าลืมว่าอัยการเขาก็อุทธรณ์ในส่วนของเขาด้วยเหมือนกันดังนั้นอย่าลืมนะคะตอนนี้ ดิฉันมองว่าอัยการเนี่ย ไม่น่าจะอุทธรณ์กรณีของจำเลยที่สอง แต่ดูปากเก่งปากเจ๋งและปล่อยให้ลูกน้องทุกคนออกมาด่าตำรวจออกมาด่าศาลด่าอัยการ จำเลยที่สองมีสิทธิ์จะโดนอุทธรณ์นะคะ มีสิทธิ์มากๆถ้าเรื่องเส้นผมเพราะว่าจำเลยที่สองรอดเนี่ยเพราะเส้นผม3เส้นศาลมองว่าตรวจได้แต่ได้แค่ไมโตคอนเดรีย DNA ตรวจได้แค่นี้ยังมีโอกาสเป็นของคนอื่นแต่อย่าลืมว่า ถ้าเขามีการตรวจสอบถ้า อัยการสามารถชี้แจงว่านอกจากจะตรวจไมโตคอนเดรีย DNA แล้วเขาตรวจรูปลักษณ์ข้างนอกไปส่องขยายไปอะไรยังไงและเป็นรูปลักษณ์ที่ เชื่อได้ว่าเป็นสาแหลกสายอีแตนเนี่ยแหละ อีแตนมีสิทธิ์ที่จะโดนลง ข้อหากระทำต่อศพนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแตนยังไม่หยุดปากดียังทำปากเก่ง คือเราเห็นความไม่นิ่งเลยนะคะของจำเลยทั้งสองผัวเมียเราเห็นความไม่นิ่งตอนนี้แตนออกอาการมากอาจจะเป็นเพราะว่า โดน FC ตัวเองด่าเยอะค่ะ โดน FC ตัวเองด่าเยอะและถูกทุกคนกากบาทไว้ว่าเพราะอีนี่คนเดียวทำให้ไอ้พวยโดน20 ปี เพราะครอบครัวของอีนี่พี่น้องของอีนี่เพราะฉะนั้นแตนตอนนี้ ถูกกดดันหนักต้องออกมาฟาดแทนผัวแต่ฟาดหนักๆระวังนะแตน อย่าคิดว่าเขาจะไม่อุทธรณ์ตัวเองนะตอนนี้เขากำลังคิดคิดกันอยู่แต่ถ้าแตนปากดีขนาดนี้แตนมีสิทธิ์ที่จะโดนอุทธรณ์ให้ศาลลงด้วยนะ ถ้าเขาสามารถจะเขียนบรรยายว่าการตรวจเส้นผม3เส้นอันนั้นน่ะ ทำไมเขาถึงระบุและเชื่อว่าเป็นเส้นผมของสมพรเท่านั้นเขาใช้วิธีการอะไร ถ้าเขาเอารายงานพวกนี้มาลงบรรยายละเอียดละเอียดแล้วก็ ศาลอุทธรณ์อาจจะมองว่าเฮ้ย มันใช่มันฟังได้ อีเถิกเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนั้นจริงๆ ไม่แน่นะอย่าปากดีหลายค่ะโดยเฉพาะตอนนี้เที่ยวปากดีกับทุกๆคนใครมาพูดมาวิจารณ์คดีนี้อีเถิก จัดหมด แล้วจัด คนที่เป็นครูบาอาจารย์จัดคนที่เป็นนักกฎหมาย ปากอย่างนี้ตัวเองมีตำแหน่งมี วิทยาฐานะเป็นแค่เมียฆาตกรนะคะอย่าลืมแถมผัวคุณน่ะ ลงทะเบียนเรียนนิติไว้ก็หมดสภาพนักศึกษาไปแล้ว ผัวคุณเรียนได้อย่างเดียวเรียนเนรคุณ เพราะฉะนั้นถ้าปากดีทั้งผัวทั้งเมียดิฉันว่ามีโอกาสสูงที่อีเถิกจะโดนไปด้วย ตอนนี้ที่ดิ้นกันมากก็คือว่านักกฎหมายผู้มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญทุกๆคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อย่าเชื่อทนาย อย่าเสี่ยงอุทธรณ์เลยก้มหน้าก้มตารับไปดีกว่า หยุดมันแค่นี้ แต่จริงๆแล้วถึงคุณจะหยุดแค่นี้คุณไม่อุทธรณ์โจทก์เขาอุทธรณ์อยู่แล้วค่ะโอกาสที่ผัวจะเจอ288แล้วก็ไอ้ตัวเมียก็จะเจอข้อหากระทำต่อศพด้วยมีโอกาสสูงมาก ไม่อย่างนั้นอีเถิกไม่ถึงกับฝากลูกไว้กับย่าชิคิดดีแล้วเหรออีเถิกฝากลูกไว้กับคนจันเวรถ้วยตะไลอย่างอีย่าชีเนี่ยผู้หญิงที่แย่งผัวชาวบ้านไม่มีศีลธรรมเนี่ยคุณจะฝากลูกคุณให้ผู้หญิงสารเลวแบบนี้เลี้ยงดูเหรอคะคิดดีแล้วเหรอ เดี๋ยวไปฟังเสียงทนายเดชากันนิดนึงค่ะ
ว่ามีความผิด ก็อยากจะถามไปยังป้าแตนว่า กรณีของลุงพลเนี่ยมันควรจะยกย่องหรือเปล่านะในเมื่อศาลตัดสินว่ามีความผิดแล้วนะตอนนี้เท่ากับว่าลุงพลมีความผิดแล้วนะศาลตัดสินว่ามีความผิด พี่น้องประชาชนเขาก็เอาแล้วก็นักกฎหมายทั้งหลายทั้งตำรวจทั้งอัยการต่างๆก็เอาคำพิพากษาเนี่ยมาอ่านผมก็อ่านตามคำพิพากษาเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ เหยียบย่ำอะไรต่างๆลุงพลแต่อย่างใดนะครับคือแกคงเครียดผมคงไม่ถือโทษโกรธอะไรป้าแตนนะครับเพราะว่านะสามีแกติดคุกอ่ะ20 ปีแกก็ต้องเครียดธรรมดาแกจะด่าอะไรผมก็ไม่ได้ผมไม่โกรธนะครับนะไม่ถือโทษโกรธแล้วแต่นะไม่โกรธครับไม่โกรธเข้าใจครับเพราะคนเรามันมีความทุกข์นะครับธรรมดาครับ
เธอเจอดอกนี้ของทนายเดชาดิฉันว่าดิ้นแน่นอนค่ะ เพราะเขาเยาะเย้ยถากถางจริงจังเลยว่าเข้าใจว่าผัวโดน20 ปีเมียก็เครียดเป็นธรรมดา ทนายเดชาอาจจะเข้าใจผิดนะคะดิฉันว่าตอนนี้ที่อีเถิกเครียดก็คือว่าผัวโดน20 ปีแต่ยังไม่เข้าคุกสักทีกูตั้งใจจะเอาผัวน้อยซะหน่อยนึงก็เอาไม่ได้ศาลไม่น่าปล่อยให้มัน ออกมาอยู่รออุทธรณ์นอกคุกเลยน่าจะจับมันไปสักที เพราะถ้ากูรออุทธรณ์อีก2 ปีกูอาจจะเหี่ยวกว่านี้ไอ้ผัวน้อยไอ้ชิดมันอาจจะไม่เอากูก็ได้ที่อีเถิกมันเครียดแค้นมันข้างแค้นมันร้อนอกร้อนใจนี่ก็คือว่าผัวอยู่นอกคุกค่ะ อยากให้ผัวเข้าคุกไวๆ ดิฉันมองอย่างนั้นจริงๆค่ะ และอีกอย่างนะคะที่ฉันแนะนำด้วยความหวังดีจริงๆคุณสังเกตให้ดีเถอะ พวกคลิปพวกไลฟ์สดของคุณเนี่ยถูกสื่อตัดออกไป ยิบย่อยเอาไปออกรายการเอาไปพูดถึง แล้วก็ส่งไปให้ต้นตอคนที่ถูกด่าได้ดูคลิปบางคลิปของยูทูบเบอร์ของคุณที่ด่าตำรวจด่าอัยการ ถูกเปิดในรายการโหนกระแส หลายๆคนตอนนี้ให้ระวังตัวให้ดีเพราะว่าขี้ข้ารอบข้างคุณอาจจะทำให้พวกคุณเดือดร้อนไอ้คลิปที่ด่าตำรวจไอ้คลิปที่ด่าอัยการทั้งหลายเนี่ยมันถูกส่งถึงมือตำรวจถูกส่งถึงมือนักข่าวและนักข่าวกำลังเอาไปเปิดเป็นประเด็นกันใหญ่โตว่า คุณสองคนผัวเมียเนี่ยเป็นอะไรที่กลาง วัวลืมตีนแล้ว ไม่สำนึกผิดจริงๆผัวเพิ่งโดนศาลลงโทษในคดีฆ่าคนตายนี่นะคะไม่ว่าจะฆ่าโดยอะไรก็ตามที ผัวเป็นฆาตกรขนาดนี้แต่ทั้งทีมทั้งนาทุกคน ด่าตำรวจด่านู่นด่านี่ไม่ยอมรับสภาพไม่มีอาการหงอยกันเลยตอนนี้โลกกำลังได้รู้ว่าคุณสองคนผัวเมีย เนื้อแท้ตัวจริงเป็นคนอย่างไร นักข่าวที่ เขาเริ่มเจาะไปตามคลิปของพวกคุณแต่ละคลิปแล้วนะคะระวังให้ดีค่ะความสถุนความเลวร้ายของพวกคุณที่ทำมาหากินด้วยการ เอาแต่ด่าคนอื่นเอาแต่การใส่ร้ายคนอื่นมีแต่ความหยาบคายกำลังถูกเปิดโปงว่าคนที่เป็น FC คุณแต่ละคน ชั่วช้าสามานขนาดไหนแล้วตัวคุณเองจะเป็นคนดีไปได้อย่างไรระวังเขาจะเหมารวมแบบนี้ค่ะ